วันนี้พาพี่น้องมาดูการปลอกหวาย บรรยากาศทิวบ้านนอกครับพี่น้อง อันนี้ข้างนอกมันบ่ค่อยงามปานใด เออเอาเลย ปอกไปเลย เฮาก็ค่อยๆเอากาบมันออกก่อนพี่น้อง นี่ตัดตึกตึก นี่แหละครับ แล้วเราก็เอากาบนั้นออกด้วย กาบที่มันแข็งนะครับผมที่มันกินไม่ได้ นี่ ตัดเลยตึ๊บ แล้วก็ปอกอีก อีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้สำหรับคนมักเบิ่งเพลินๆหรือเบิ่ง วิธีการปอกอ่อนๆอาจจะสิถ่ายใกล้ๆ